ชีวิตมันก็มีแต่เท่านี้แหละ นี่กรรมการงาน กรรมเนี่ยคนเข้าใจเป็นสองอย่าง อย่างหนึ่ง คำว่ากรรมเนี่ยในภาษาไทยไทยก็เข้าใจเนี่ย โอ้ยกรรมเนี่ยมันเป็นเวรเป็นภัยเป็นเรื่องร้ายเรื่องแดงมีกรรมรับทุกข์รับเวรมีกรรมกรรม เขาเข้าใจกรรมว่าอย่างนั้น ส่วนคำว่ากรรมนี่มันรวมไปหมดเลยคำว่ากรรมนี่คือกิริยาของมนุษย์ทั้งหมดเลยคือกรรม หายใจเข้าหายใจออกนี่คือกรรม คิด นิดคิดหน่อยก็คือกรรม เริ่มคิด ก็คือกรรมละ เริ่มกระดิกตัวก็คือกรรมละเริ่มส่งเสียงภาษาออกมาก็คือกรรมหมดละ กรรมทั้งนั้น นะ กรรมทั้งนั้น สรุปแล้วคนที่เข้าใจว่ากรรมคือเวรคือภัยคือลำบากลำบนคือทุกข์คือร้อนโอ้มีกรรมจริงๆอะไรเนี่ย นั่นคือคนมีทุกข์ เป็นคนจนแต้ม เป็นคนจนทาง เป็นคนไม่มีอะไรดีเลย เป็นคนไม่มีอะไรดีเลย มีแต่ความ สิ้นทาง มีแต่บ่นอู้อี้โอ้มีเวรมีกรรมมีแต่กรรมมีแต่เวรมีแต่ อะไรต่ออะไรเนี่ยแสดงว่าเป็นคนที่ไม่มีทางออก นะไม่มีทางที่จะแก้ไข ไม่มีทางคิด นะ พระพุทธเจ้าท่านให้ว่าจริงๆแล้วนักแก้กรรมที่ใหญ่ที่สุดคือพระพระพระพุทธเจ้า นักแก้กรรมกรรมคือการกระทำ คือกิริยา กิริยาของจิต กิริยาของวาจา กิริยาของกาย กายกรรมและมารวมกันบทบาทแรงงานเป็นการงาน จนกระทั่งพระพุทธเจ้าขยายไปถึงคำว่าอาชีพ การงานทำงานยังชีพตน ทีนี้คนที่ยังชีพตนได้คุ้ม คนที่ยังชีพตนทำกินทำใช้อะไรเองเป็นหรือใช้แรงงานของตัวเองกายวาจาใจของตนเองนี่กรรมันตะ กายวาจาใจของตนเองกระทำกายวาจาใจของตนเองสรุปแรงงานและเป็นกุศลหรือเป็นคุณค่าสร้างสรรค์ ที่ใช้มาเป็นราคาของกุศลราคาของคุณค่าที่ดี ได้ประโยชน์เลี้ยงตน ตนก็เลี้ยงตนด้วยกุศลด้วยสิ่งที่ดี ถ้าการกระทำของตนนั้นบวกลบคูณหารแล้วมันเป็นอกุศล เป็นความชั่วความไม่เลวความเลวความไม่ดีก็ได้ไอ้ไอ้ผลของการกระทำของตนมาเลี้ยงตน ชุบตัว ทำให้ตัวเองนั้น หม่นหมองดำมืดเลวร้ายตกต่ำเศร้าสร้อยทุกข์ร้อน มีวิบากหนักหนาสาหัสทรมานทรกรรมไปเรื่อยๆเกิดจากกรรมทั้งสิ้นเลยเกิดจากการหายใจเกิดจากการพูด เกิดจากการคิดเกิดจากการพูดเกิดจากการกระทำ ทั้งสิ้น แล้วรวมกันเป็นพลังงานรวม ออกมาเป็นถูกต้องหรือไม่ถูกต้องดีหรือชั่ว ที่จะให้ผลแก่ ชีวิตตนเองชีวิตตัวเองจะต้องหม่นหมองจะต้องทุกข์ร้อนจะต้องลำบากจะต้องอะไรอะไรหรือไม่ ออกผลได้ทั้งในปัจจุบัน ทั้งสั่งสมเอาไว้คิด อะไรล่ะคิด คิด เรียกร้องคืนน่ะ คิด นะ นะ คิด จะเอาตีเอาทีหลังเหรอ อ่า มันจะเป็นวิบากกรรมที่จะต้องตามไปทวงคืนตามไปเอา ฮะ นั่นแหละ เอาคืนจะเอาคืนเนี่ยมันจะต้องคิดเอาคืนแล้วมันก็จะต้องกลับไปแก้นั่นแหละคือเวรบาปภัยที่มันได้ทำไปในทางไม่ดี ถ้าในทางดีเราไม่เรียกเวรเรียกบาปเรียกภัย ถ้ามันในทางมันไม่ใช่ไม่ดีอ่ะมันเป็นดีถ้าเป็นดีมันไม่ใช่ทาง บาปทางภัยเพราะฉะนั้นกรรมจึงเป็นตัวที่ยิ่งใหญ่ที่สุด ที่พระพุทธเจ้าท่านตรัสรู้ว่ามันเป็นพลังงานในมหาจักรวาลนี้ ของคนแต่ละคน ของคนแต่ละคนนั้นเรียกว่ากรรมสกะ กรรมสกะกรรมมสกตาหรือกรรมสกะกรรมเป็นของของตนของแต่ละบุคคล เกิดจากอำนาจกรรมเป็นตัวสร้าง นี่คือพระเจ้าตัวแท้ พระเจ้าที่สร้างแต่ละบุคคลตัวเองสร้างตัวเองตัวเองทำตัวเองตัวเองจะ พระเจ้าจะ พิพากษาให้ไปตกนรกพระเจ้าจะพิพากษาให้ขึ้นสวรรค์ ตัวเองทั้งนั้น กรรมเป็นตัวพิพากษา กรรมเป็นตัวพิพากษาที่สุจริตที่สุดเพราะจะต้องเรียนรู้กรรมที่ดีกับกรรมที่ชั่ว ให้ชัดเจนกรรมบาปกรรมบุญ โดยเฉพาะดีชั่วนี่มันยังเป็นสมมุติในโลกอยู่พอสมควร มันไปอ้างอิงมันไปเอาความเชื่อถือมันไปเอาเรื่องของคนมาเป็นตัว ตัวแปรตัวบวกตัวหาร ตัวที่เป็นเหตุเป็นปัจจัยอยู่ด้วย มันต้องกรรมที่เป็นสัจธรรมด้วยความบริสุทธิ์สะอาดต้องมีญาณปัญญารู้อย่างลึกซึ้ง แล้วทำอย่างไม่เหลือตัวตนไม่เห็นแก่ตัว ทำอย่างไม่โลภไม่โกรธไม่หลงอย่างแท้จริงมันจึงจะเป็นกรรมที่ดีที่สุดบริสุทธิ์ที่สุด แล้วมีผลไม่มีเปลี่ยนแปลง มีผลสั่งสมมาให้ฤทธิ์ให้อำนาจหรือให้เดชให้ฤทธิ์อำนาจอะไรให้แก่แต่ละคนแต่ละคนและเป็นผู้สร้างเป็นผู้บันดาล เป็นผู้ทำให้แต่ละคนแต่ละผู้นั้น เป็นไปกัมมโยนิ เป็นที่พึ่งที่ดีที่สุด